So I thought, well, that's what we'll do. So
ตัวเต็งอยู่เขานะ คาดหวัง Yes. Okay, no hurry.
I'll go see you in 5 minutes. Yeah, fine. You can see.
เริ่มสอง อะไร ไฟ ก็เสียวเลย
Oh,
สุดยอดครับ
ขออนุญาตตรงนี้เลยนะครับ ครับแล้วครับเป็นไฟท์ที่สนุกสุดยอดมากๆเลยครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเราเมื่อกี้
ก็วันนี้ก็เป็นไฟต์สำคัญของหนูนะคะ ก็คือวันนี้เราก็วางแผนมาอย่างที่โค้ชบอกค่ะ เราต้องมีหมัดหน้าเพราะมวยสไตล์เดียวกันอะไร เราต้องมีสมาธิเยอะขึ้นเลย
ดูแล้วไฟต์นี้น่าจะเป็นฟอร์มที่ดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้นะฮะ
ค่ะ
มันมีการเปลี่ยนเกมอะไรมากขึ้นไหมนอกจากว่าเน้นหมัดหน้า
ก็คือแบบเขาจะเป็นมวยที่ต่อยยาวมวยการ์ดเดียวกันอย่างเงี้ยมันก็เราต้องมีหมัดหน้าเยอะขึ้นเพราะทุกครั้งเราต่อยเรามีแค่หมัดหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องเปลี่ยนเกม
แสดงว่าพอใจมากฮะกับฟอร์มในตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ร่างกายเป็นยังไงบ้างครับเหมือนชกค่อนข้างจะถี่อยู่นะฮะ
ก็ดีขึ้นแต่ว่าเรามาถึงเนี่ยเราก็มีความมั่นใจขึ้นค่ะ ค่ะ
ขอแสดงยินดีด้วยนะฮะกับเหรียญที่2นะฮะของประเทศไทยในวันนี้นะครับผมมีกำลังใจจากเมืองไทยมาเยอะมากแน่นอนนะครับมีอะไรที่อยากจะพูดกับคนไทยทั้งประเทศนะครับ
ขอบคุณ ค่ะ ก็วันนี้หนูก็เป็นไฟต์สำคัญของชีวิตและของคนไทยด้วยนะคะก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกคนนะที่ส่งแรงใจมาให้หนูในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขออนุญาตตบท้ายนิดนึงครับก่อนหน้านี้ เจ้าได้ให้สัมภาษณ์ว่าตอนแรกเรามองไว้แค่เหรียญทองแดงตอนนี้เป้าหมายของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็คือเป้าหมายตอนนี้คือเราได้มีเหรียญติดแล้วแต่ต่อไปเราต้องดูคู่ต่อสู้ค่ะเราไม่ประมาทเขาเราต้องไปทีละก้าวมากกว่าค่ะ
ครับฝากขอกำลังใจจากแฟนกีฬาชาวไทยหน่อยครับ
ก็ขอกำลังใจจากพี่น้องชาวไทยเหมือนเดิมนะคะช่วยส่งแรงใจมาเชียร์หนูนะเยอะค่ะขอบคุณค่ะ
เหรียญสองไฟสู้ๆนะครับผมจัดเต็มที่ครับผมถ่ายรูปหน่อยนะครับขอถ่ายรูป
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้จะไล่ ดีใจด้วยนะครับผมพักผ่อนครับเจอกันไป
ดีใจด้วยนะครับยินดีด้วยครับ
จัดไป ครับ
อยากถ่ายรูปกับข้างหน้า
เอาคนไทยเหรอครับเพราะว่าทำไมเมื่อกี้
คนไทยอ๋อก็คือเป็นคนมาช่วยแปลที่ข้างหน้าครับ
อ๋อโอเค โอเค
ขอบคุณครับจัดไปฮะ
ต้องทำยังไงบ้างครับ ครับเรื่องถ่ายกับพี่สิไม่ใช่ถ่ายกับคนเดียว
ได้
นี่ก็เป็น
ถ่ายด้วยกันตรงนี้
หนึ่งในคนไทยที่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ
นี่ครับ
ก็เพิ่งรู้เมื่อกี้เป็นคนไทยเหมือนกัน
เจอเลย
แล้วแต่วันนะครับ
แล้วแต่วันแล้วแต่เขาจะส่งไปสนามไหน
เขาคือจะอยู่ตรงนี้ตลอดแต่ว่าแล้วแต่ว่าแบบจะมาช่วงไหน
อ๋อฝ่ายไหน
แต่ส่วนใหญ่บางทีแบบถ้าคนไทยแพ้ก็จะไม่ได้พี่ก็จะไม่ได้มา
ก็อยู่บ้างครับแต่ก็เชียร์อยู่กับทั่วไป
ครับนั่นก็เป็นบรรยากาศสดๆหลังเกมนะครับไทยตอนนี้ก็การันตี เหรียญรางวัลที่2ในการแข่งขันโอลิมปิกอย่างเป็นทางการแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นน้องเทนนิสพาณิภัคที่ได้เหรียญทองไปในเทควันโดวันนี้เราได้การันตีเหรียญทองแดง ในการแข่งขันมวยสากลหญิงรุ่น 60 กิโลกรัมนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งก้าวสำคัญของนักกีฬาทีมชาติไทยในการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ครั้งนี้ครับ ผมบอกว่าไฟต์เมื่อกี้น่าจะเป็นไฟต์ที่ เป็นผลงานที่ดีที่สุดไฟต์หนึ่งของแต้วในการแข่งขันปีนี้เลยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยค่อนข้างจะขาดลอยมากๆเพราะว่า ตั้งแต่ยกแรกเนี่ยเธอโชว์ฟอร์มได้อย่างเหนือมากๆนะครับขออนุญาตเดินขึ้นไปข้างบนนิดนึง มาร่วมแลกเปลี่ยนกันได้ครับใครก็ตามที่ได้รับชมการแข่งขันเมื่อกี้ก็ไลฟ์หลุดไปนิดนึงนะครับขออภัยเนื่องจากสัญญาณขัดข้อง ทีนี้ผมต้องพยายามเลี่ยงไม่ให้เห็นภาพในการแข่งขันในสนามนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการแข่งขันเมื่อกี้ ใครได้รับชมบ้างเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ความรู้สึกของเหรียญที่2ของทัพนักกีฬาทีมชาติไทย ในการแข่งขันปีนี้ที่โอลิมปิกเกมส์ครับ ใช่ครับโชว์ฟอร์มเหนือมากครับในไฟต์นี้ผมมองว่าเป็นไฟต์ที่สนุกมากจริงๆนะครับกองเชียร์ในสนามเนี่ยแม้ว่าจะไม่มีแฟนกีฬาแต่ว่า เจ้าหน้าที่ทุกคนที่อยู่ในสนามเนี่ย <laughs> ให้กำลังใจนักกีฬาไทยเยอะมากเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ก็คือ มีเจ้าหน้าที่ไทยนะครับที่เป็นอาสาสมัครที่มาช่วยประสานงานในที่สนามแห่งนี้นะครับก็ได้เข้ามาร่วมแสดงความยินดีด้วยครับเพราะเป็นหนึ่งในคนไทยที่ทำงานอยู่ที่โอลิมปิกเกมครั้งนี้เหมือนกัน พี่ชกดีมากจริงๆครับเป็นไฟท์ที่ดีที่สุดไฟท์หนึ่งเลย ในโอลิมปิกครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาตพูดคุยกับพี่แมทธิวนิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในคนไทยที่มาดูการแข่งขันในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตครับพี่แมทธิวครับ
โอ้โห สุดยอดนะฮะตื่นเต้นไม่หายเลย โอ้โห ดีใจสุดๆเลยนะฮะ เราได้เหรียญที่ 2 ของโอลิมปิกเกมส์แล้วนะครับ แล้วก็
ครับผม
ดีใจมากกับน้องแต้วนะฮะ ถือว่าเป็นนักชกที่หลายๆท่านมองข้ามไปนะก่อนที่มาโอลิมปิกในครั้งนี้ฮะแต่ตอนนี้รับประกันทองแดงอย่างน้อย
อืม
ยังเหลืออีก2ไฟต์นะฮะ อาจจะถึงทองได้ครับเพราะฉะนั้น เชียร์ให้ได้ทุกวัน
ครับ
ตื่นเต้นมาก
พูดถึงไฟท์เมื่อกี้หน่อยครับพี่แมทธิวดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
เพราะว่าเราชกดีมากนะคือตั้งแต่ชกมานี่ไฟต์นี้น่าจะเป็นไฟต์ที่ลงตัวที่สุดสำหรับน้องแต้วแล้วนะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าผ่านความตื่นเต้นไปเยอะแล้ว แล้วก็เริ่มชินกับสถานที่แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆในโอลิมปิกครั้งนี้ แต่ว่า ออกมาแล้วก็ชกดีนะอันนั้นก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งถือว่าเป็นเบอร์แบบว่าความหวังของเขาเลยแหละในการชกมวย เพราะนั้นเราผ่านไปได้ก็คือเก่งมากๆเลย มีความนิ่ง มีความแม่นยำนะฮะมีการเลือกออกอาวุธที่ชัดเจน คะแนนก็ยก1ยก2ก็สูสีนะ ดูก็จริงๆผมก็มองว่ายก2เราอ่ะมาดีมาก
ค่อนข้างจะขาดนะ
ผมว่าขาดนะยก2แต่ว่ายังไงกรรมการเห็นไม่เหมือนกันไม่เป็นไรครับเราก็ไป ชิงดำกันในยกที่3แล้วก็ทำได้ดี ทำได้ดีทำได้เยี่ยม
ครับโอเคสุดท้ายฝากพี่แมท ขอกำลังใจจากแฟนกีฬาชาวไทยให้เชียร์นักกีฬาของเราต่อไปนะครับยังมีอีกหลายประเภทเหมือนกัน
ครับผม ยังมีอีกหลายประเภทฮะน้องแต้วก็เหลืออีก2ไฟต์นะฮะที่จะได้เหรียญทองนะฮะแล้วก็มีนักกีฬากอล์ฟนะฮะ2คนนะฮะน้องเมย์แล้วก็น้องแคตตี้นะครับผมที่จะเริ่มแข่งขันในวันพรุ่งนี้มั้งเพราะฉะนั้นแข่ง4วันก็มีลุ้นถึงทองแน่นอนนะสำหรับกอล์ฟหญิงเรานะฮะแล้วก็กีฬาประเภทอื่นเรามีไหมยังมี
โอเค เหลือแค่นี้แหละครับเหลือกอล์ฟแล้วก็มวยครับที่จะไปถึงมีโอกาสไปถึงเหรียญทองได้
อะไรประมาณนี้นะครับ กอล์ฟก็มีกอล์ฟมวยนะมีโอกาสได้อีก3เหรียญนะฮะโอลิมปิก Tokyo 2020 จัดไปไทยแลนด์
โอเคขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
บูม
ขอบคุณมากครับพี่ แล้วก็นั่นก็เป็นความรู้สึกสดๆของพี่แมทธิวนะครับหนึ่งในคนไทยที่ได้เข้ามาเชียร์พี่แต้วในการแข่งขันวันนี้นะครับเป็นไฟท์ที่ดีมากๆแล้วก็ สนุกจริงๆครับสำหรับคนที่อยู่ในสนาม <laughs> โอ้โหมันจริงๆเพราะว่าเชียร์กันแบบแต่ละยกนี่คือเต็มที่มากๆยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามไลฟ์ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราจะรายงานให้ทุกคนกลับไปได้รับชมกันครับขอบคุณมากครับ